สวัสดีค่ะปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาแอบแกะกล่องสกุชชี่นะคะ ที่เราจะเอาไปแจกเพื่อนๆกันค่ะใกล้วันแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ จะประกาศผลแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมา sample ดูก่อนนะคะว่าข้างในนะคะ แต่ละคนจะได้อะไรยังไงบ้าง เพราะว่าวันนั้นนะคะเร่งรีบไปหน่อยเรายังไม่ได้บีบทุกชิ้นเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาบีบกันอย่างจุใจเลยนะคะ เพราะว่าเราแจกทั้งหมดกี่รางวัลคะ10 รางวัล แล้วถ้าใครยังไม่ได้เล่นนะคะ ไปคอมเมนต์ใต้ล่างคลิป ที่พี่ภาทำบิงซูแตงโมได้เลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะ เราจะมาแกะกันเลยนะคะ อันนี้เป็นสกุชชี่แบน Jingle Bell นะคะ เป็นทั้งหมด 10 ชิ้นเลยนะคะ ถ้ายังไงเรามาเริ่มแกะกันเลย เริ่มจากกล่องที่ 1 ก่อนเลยนะคะ ข้างในจะเป็นอะไร ถ้าเรากรีดโดนแพ็กเกจเขาละ อันแรกก็ บิงซู บิงซูมหากาพย์นะคะ สีเหลืองนะคะ ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าเจ๊อีกแล้วแกะเลยเนาะ ไม่ว่าอะไรนะคะ ของคนที่ได้ไปนะคะ ขอโชว์เพื่อนๆหน่อยนะ เพราะว่าจะเป็นของเธอตลอดนิจนิรันดร์การนะคะ ดูนะคะ ลายเส้นพี่เบลอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเห็นปะ นิดนึงตรงนี้ แล้วก็ลายแตงโมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ดูนะคะ มีเม็ดครบเลย แบบว่าเหมือนจริงมากๆ หอมมาก สุดๆเลย แล้วมาบีบกันเลยค่ะ บีบเลยใหญ่มาก โอ้สโลมากค่ะ 5 4 3 2 1 จับเวลาไง <laughs> ยังไม่หายสโลนะคะ เราลองมาบีบตรงก้นบ้าง โอ้สโลนานนะ อันนี้ถือว่าสโลนานมากอะ ดูดิ อุ้ย ชอบอะอันต่อไปกันเลย ต่อไปนะคะ กล่องที่2ค่ะ โตเกียว นี่นะคะ เป็นโตเกียวนะคะ แกะเลยค่ะ ถุงแพ็กเกจนะคะ เป็นลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโตเกียวนะคะ ที่เขาพันน่ะ ก็โตเกียวเหมือนที่ไทยอ่ะ ไม่มีขายที่โตเกียวนะคะ อันนี้เป็นฮอทดอกนะคะ
Okay.
กับหมูสับ ถามพี่เบลมาแล้วนะคะฮอทดอกกับหมูสับทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้โค้งๆเนาะ เราบีบเลย บีบมุมไหนดี <laughs> มุมนี้แล้วกัน อุ้ย slow oh my god slow มากอะ slow มากๆนะคะ อีกทีนะคะ โอ้โห slow มากๆอุ้ยดีอะชอบอะ อันนี้เป็นกลิ่นเหมือนแบบขนม <laughs> ขนมแหละพี่พามันคือขนมนะมันคือขนมนั่นเองนะคะ slow มากนะคะเรื่องความ slow ไม่ต้องพูดถึงนะคะ slow ทุกอันเลยนะคะ อุ้ยไม่ขึ้นเลย อันต่อไปกันเลยค่ะ กล่องที่3อะไรอ่ะป๊อปคอร์นลุง ได้อันไหนก็ดีใจนะคะ ขอให้ได้นะคะขอให้ได้นะคะ แกะเลยจริงๆพี่พาวันนั้นพี่พาก็ซื้อของพี่เวลมาครบทุกอย่างแล้วนะคะ แต่ว่าดีใจแทนน้องๆนะคะถ้าน้องๆแบบได้ไปเนาะหุยสวยสีไม่เหมือนกันนะเห็นไหมฝั่งนี้กับฝั่งนี้แล้วก็ไล่มาสองฝั่งนี้เขาสีไม่เหมือนกันดูเป็นคาราเมลด้วยนะคะลายเส้นอยู่กะอยู่ตรงก้นนี้นะคะ หอมเปล่า กลิ่นเหมือนคาราเมลเนี่ยแหละ <laughs> บีบเลย โอ้โห มีความ slow อ่ะมีความหยุ่นมากอ่ะ หยุ่นสุดๆเลยนะคะเฮ้ยนิ่มอ่ะ นิ่มมากอ่ะป๊อปคอร์นเบี้ยวไปแล้ว <laughs> ดีต่อใจไว้แก มันดีอ่ะดีมากเลยอ่ะ คือดีอ่ะ ใครได้ไปอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดเขานะแท็กเขาด้วยนะเขาอยากไปเห็น มาอันต่อไปกันเลย อะไรเอ่ยบิงซูสีอะไรคะสีอะไรดูสีแดง <laughs> เจ๊พานี่ถูกกับแตงโมมากเลยนะ ไปที่ไหนก็ต้องมีแตงโมนะคอลเลกชันต่อไปเป็นแตงโมไหมพี่พา หอม หอมสีแดงนะคะ ไม่ต้องพูดถึงอีกแล้วค่ะทุกอย่าง ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆดูสิ ดูสิ สโลไม่ขึ้นเลย หอมอ่ะต้องเป็นเจ้าของ <laughs> อย่างนี้ต้องเป็นเจ้าของไม่ซื้อไม่ได้แล้วอ่ะพี่ผาชอบมากชอบกินแตงโมชอบกินบิงซูชอบกินแตงโมชอบชอบชอบสกุชชี่อันแรกคือแตงโมแล้วเพราะฉะนั้นไม่ซื้ออันนี้มันเป็นไปไม่ได้นึกออกปะโอเคอันต่อไปกันเลย อะไรอ่ะไอ้เฟรนช์ฟรายสีชมพู เฟรนช์ฟรายยังไม่รู้เลยกลิ่นอะไรวันนั้นก็ไม่ได้ดม กลิ่นสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะดู คือลายเขาเก๋มากอ่ะ อันนี้ลายเส้นอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันเหลืองๆอ่ะเหมือนชีสอะนะคะแล้วก็ราดมายองเนสกับ ซอสมะเขือเทศเนาะหรือว่าซอสสตรอเบอรี่ก็ไม่รู้ <laughs> บีบเลยนะคะ โอ้โห เนื้อดีมากอะ โอ้ยฟินเฮ้ย อันนี้ก็สวยส่วนตัวเจ๊เป็นคนชอบสีนี้มากเลยนะสีชมพูแบบบานเย็นนะคะ มันทำให้รู้สึกว่ากากกันอย่างนี้ <laughs> เกี่ยวไว้ คือตัวนึงบีบหลายรอบมากปกติจะบีบแค่รอบเดียวนึกออกไหมอันนี้บีบหลายรอบมากเป็นอะไรที่น่าสะสมสุดๆทุกคอลเลกชันเลยนะคะ ใกล้จะหมดใกล้จะแลนะคะต้องรีบไปหาซื้อมานะคะถ้าอย่างไงอันต่อไปกันเลยกล่องต่อไปนะคะกล่องที่7ทาดาอะไรเอ่ยป๊อปคอร์นสีชมพู นี่เลย นี่บีบในถุงหน่อยนึง ในถุงก็ slow เวอร์วังสุดๆเลย ทาดา อุ้ยมีแมวอยู่ข้างหลังด้วย น้องเต้าหวยดูสิสวยมากเลยนะคะเป็นสีชมพูที่ หุยหอมอันนี้หอมสตรอเบอรี่มากกว่าอันอื่นเลยนะคะอันนี้หอมมากนะคะบีบเลย โอ้ slow มากๆ slow สุดๆโอ้โห สุดยอด เต้าหวยรับเล็บ <laughs> เต้าหวยรับเล็บดูสิ ชอบอ่ะชอบทุกวันเลยอันต่อไปกันเลยกล่องต่อไปกล่องที่7อะไรอ่ะอ๋อเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายสีช็อกโกแลต อ๋อได้กลิ่นช็อกโกแลตจริงๆด้วยนะคะตรงนี้เขาจะออกเป็นสีช็อกโกแลตจริงๆนะคะมันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะตรงนี้ก็จะเป็นชีสอีกแล้วนะคะกับอ๋อนั่นแหละซอสมายองเนสกับช็อกโกแลตนะคะ โอ้โห slow มากอะไรมากชอบตรงเนี้ยเขาอะค่ะมันดูมีแบบ ดูเป็นโตอะดูเป็นแฟชั่นอะ high fashion อะไรอย่างเงี้ย ดูไม่เด็กอีกต่อไปนะคะ <laughs> ชอบมาก ดู high สุดๆเลยนะคะดูไฮโซอ่ะดูไฮโซอ่ะ เป็นเฟรนช์ฟรายที่ไฮโซมากๆเลยนะคะ <laughs> โอเคอันต่อไปกันเลยค่ะ ล่องต่อไปกล่องที่8ทาดา บิงซูสีสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือสีชมพูนั่นเอง ทาดา อุ้ยหอมเป็นกลิ่นแตงโมเหมือนกันหมดเลยนะคะใหญ่เท่ากันมากดูหน้าเจ๊พานะดูนะ ความแบบใหญ่อะ ใหญ่อะแล้วดูมือดิสองมือโอบไม่มิด ดูดิคือมันไม่ชนกันเลยอะ <laughs> มันไม่มิดมากๆเลยนะคะสโลว์สุดๆได้บีบครบทุกสีแล้วนะคะดูสิ ชอบหมดเลยอะถ้าให้เลือกแบบแค่อันเดียวยังเลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ยเห็นไหมต้องสุ่มไปอะถูกแล้วเนาะต้องคะไปนะคะใครจะได้อะไรไม่สามารถเลือกได้นะคะแล้วต่อไปอันที่9เหลือตัวอะไรอีกนะ ถังน้ำผึ้งกับอะไรใครรู้บ้าง ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่จริงๆด้วยนะคะเป็นถังน้ำผึ้งหมีภูนะคะหรือว่าโถน้ำผึ้ง เขาเรียกโถหรือเขาเรียกถังโถโถโถดูดิ เงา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  เหมือนมากๆเลยนะคะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะบีบเลย โอ้ เฮ้ยกลมๆก็ดีอ่ะ กลมๆก็น่ารักอ่ะดูดิสโลว์มาก สุดยอดเลยดูดิไม่ขึ้นเลยอ่ะ ความสโลว์นี่นะคะ10 เต็ม 10ค่ะเอาไปเลยค่ะ ดูนะคะ โอ้โห งานก็ดีทุกชิ้นนะ เนี่ยดูดิทำออกมา work มากๆเลยเป็นกลิ่นอะไร กลิ่นเหมือนข้าวโพดไหม้อะ <laughs> เหมือนแบบป๊อปคอร์นอะ กลิ่นป๊อปคอร์นหรือว่ามือเจ๊ไปโดนป๊อปคอร์นเยอะแล้วก็เลย <laughs> อันนี้เป็นป๊อปคอร์นหรือเปล่า ก็กลิ่นหอมๆแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งอะบอกไม่ถูกนะ มากล่องสุดท้ายกันเลยกล่องสุดท้ายแล้วอ่ะหมดแล้วกล่องที่10สุดท้ายแล้วป๊อปคอร์นสี original นั่นเองสีนี้ได้ไปก็ชอบ สีนี้ได้ไปก็ชอบจริงๆเขาจะมีแบรนด์อยู่ตรงนี้นะลืมให้ดูอันสุดท้ายแล้วฝั่งนี้ก็จะมีด้วยนะคะ ป๊อปคอร์นชอบสีนี้อีกแล้ว เดี๋ยวพี่พาเมียไหนไม่ชอบบ้างเนี่ยรู้สึกจะชอบหมดเลยนะคะน้องๆจะได้ไหมเนี่ย <laughs> จะไม่โดนเจ๊ขมือบก่อนใช่ไหมดูสิโอ้โห คือแดงขาวตัดกันแบบสุดๆไปเลยนะคะสวยมากนะคะดีใจที่อันนี้เป็นสุดท้ายทำไมได้กลิ่นเหมือนสตรอเบอรี่ <laughs> บีบเลย โอ้ ดีงามมากๆมากๆมากๆดูสิ โอ้ความพองตัวนะคะ อีกทีหนึ่ง โอ้ สุดยอด อุ้ยสโลว์มากอะไรมากนะคะ เรียบร้อยแล้วครบ10 อันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างค่ะว่า10 รางวัลที่พี่ภาแจกกับพี่เบลแจกมีอะไรกันบ้าง
นี่นะคะ อันแรกของเราเลยก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ ทั้งสองสีเลยค่ะ ต่อด้วยโตเกียวค่ะ ต่อด้วยโถน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยป๊อปคอร์นทั้งหมด 3 สีเลยนะคะ ชอบสีไหนที่สุดคะ <laughs> แล้วก็บิงซูแตงโมนะคะ สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์อีกแล้วนะคะ น้องๆคนไหนได้ไปนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปมาให้พี่ภาดูด้วยนะ โอเคค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกันไหมคะทั้งหมด10 รางวัลมีตัวไหนไม่ชอบบ้างไหนพูดสิไหนพูดสิได้ตัวไหนไปก็ดีใจทั้งนั้นเลยนะคะแล้วน้องๆคนไหนนะคะยังไม่ได้ไปเล่นกิจกรรมก็สามารถไปเล่นได้นะคะติดใต้คลิปปาวภานะคะที่สอนทำบิงซูแตงโมกับพี่เบลนะคะแจก5 รางวัลค่ะแล้วก็ที่ IG พี่เบลนะคะ jinglebell_squishy นะคะไปเล่นใน IG พี่เบลอีก5 รางวัลนะคะเราจะหมดเขตวันที่30นี้แล้วนะคะไปเล่นกันเยอะๆนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาวภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ